ผมชอบคำนี้มากเลยฮะ ผมขออนุญาต quote คำพูดนี้ขึ้นมานะฮะ คุณ นะครับบอกว่ามีแต่คนขายแต่ไม่มีคนซื้อ อันนี้ผมไม่โกรธนะ แต่ผมรู้สึกเมตตาในคนที่คิดแบบนี้ แต่ผมมองว่าอาจจะมองแคบไปนิดหนึ่ง คือคุณคิดว่ามีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ คุณคิดว่าคนในประเทศนี้มีเท่าไหร่70 ล้านคนคุณคิดว่าคนขายมีกี่คน คนขายจะมีสักหมื่นสองหมื่นคนอ่ะแสนเลยก็ได้ ล้านเลยก็ได้2 ล้านเลยก็ได้5 ล้านเลยก็ได้5 ล้าน คนขายมี 5 ล้านคน เอา 70 ล้านลบ5 ล้านได้แหละ65 ล้านคน ผมรู้สึกเมตตาและสงสารในคนที่มี mindset ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะปลดล็อกให้ คุณขายสินค้าหนึ่งอย่าง แต่คุณเป็นคนซื้อสินค้ากี่อย่าง ผมถามดิคุณอยากรู้ง่ายๆนะฮะ คุณเปิดแอป K Mobile Banking ของคุณนะฮะ แล้วคุณดูสิครับว่าคุณโอนออกไปให้กับอะไรบ้าง เผลอๆบางคนขอโทษนะฮะ ฝั่งโอนออก เยอะกว่าฝั่งรับเข้าอีกฮะของที่คุณส่งลูกค้าอาจจะวันละ10กล่อง แต่ของที่ Lazada มาส่งคุณอาจจะวันละ20กล่องก็ได้นะ คือผมอยากจะทำลาย limiting belief หรือความคิดที่เป็นข้อจำกัดตรงนี้ออกไป มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อไม่จริงเพราะอะไรทำไมความคิดนี้มันถึงเกิดขึ้นมารู้ไหมมันเป็นความคิดที่บอกว่าฉันไม่ต้องรับผิดชอบเลยแล้วมันเป็นความคิดที่สบายใจ สิ่งที่คุณจะถามคือมีคนขายและมีคนซื้อ แต่ทำไมไม่ซื้อกูครับนะฟังนะมีคนขายแล้วก็มีคนซื้อเยอะด้วย มีคนขายเยอะมีคนซื้อเยอะ แต่เขาไม่ซื้อกูนั่นเอง น่าคิดนะ สิ่งที่ผมสอนทั้งหมดมันคือการให้ใส่โปรแกรมใหม่เข้าไป แต่สำคัญคือคุณมีไวรัสอยู่ในนั้น แล้วไวรัสมันกำลังจะคืบคลานเข้ามากินเนื้อสมองคุณดังนั้นผมจะต้องทำลายไวรัสก่อน แล้วถึงจะใส่ข้อมูลใหม่ลงไป ต่อให้ผมสอนวิธีการไปทำคลิปอะไรผมสอนไปครับ10 รอบ100 รอบ แต่ถ้าคุณมีความคิดว่าคนขายมันเยอะคนซื้อไม่สามารถจะขายอะไรได้ครับ เพราะมันผิดตั้งแต่ระบบความคิด โปรแกรมผมลงไปให้มันดีมาก แต่คอมพิวเตอร์มีไวรัสเท่านั้นเอง น่าคิดนะ